สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พบกับพวกเรา ทีมงานคลิปเด็ดโหนกระแส ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลและภาพ ไทยบ้าน การซื้อยิ้มคนพเนจรยิ้มละ500มันเป็นอะไรที่ผมก็งงและงงผมไม่เคยคิดเลยว่า ความฝันเล็กๆสมัยผมเด็กๆที่ผมอยากช่วยคนพเนจรคนจรจัดนั้นในวันนี้ มันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชอบในการกระทำของผม บางท่านอวยพร บางท่านติ บางท่านชม บางท่านบอกว่าทำต่อไป หนุ่มสักยันต์แจกเงินขอแค่ยิ้มรับเงินไปเลย500 บาท หนุ่มสักยันต์ตะเวนแจกเงินให้กับคนยากไร้ขอแค่ยิ้มรับไปเลยคนละ500 บาท โซเชียลแห่ชื่นชมหนุ่มรับสักยันต์ตะเวนออกแจกเงินให้กับผู้ที่ยากไร้ขอแค่ยิ้มรับเงินไปเลย500 บาท เผยอยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คนยากไร้ได้สู้ชีวิต ผู้ใช้งาน Facebook นาย Nattapong Chablaem โพสต์คลิปวิดีโอแจกเงิน500 บาท ให้กับผู้ที่ยากไร้คนไร้บ้านโดยการแลกยิ้มหลังจากที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ในโลกโซเชียล ทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาแสดงความชื่นชม จากการสอบถาม นาย Nattapong Chablaem เขาได้เผยว่าเขาเปิดสำนักรับสักยันต์เมื่อ2 ปีก่อนมีลูกศิษย์มาแก้บนด้วยทอง จึงเก็บเอาไว้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยมีความคิดดีๆที่อยากจะช่วยเหลือคนเลยได้นำทองไปขาย นำเงินที่ได้มาแจกให้กับคนที่ไร้บ้าน นาย Nattapong เผยว่าส่วนตัวทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วแต่แค่ เป็นคนวงในโดยเฉพาะลูกศิษย์เท่านั้นที่รู้ ที่นำคลิปมาเผยแพร่ในวันนี้ไม่ได้หวังอยากจะดังและตั้งใจจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหากมีทุนจะพยายาม ไปให้ได้หลายๆจังหวัด เพราะว่าคนไร้บ้านเขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์ไม่ได้รับข่าวสารว่ามีการแจกของหรือถุงยังชีพ แม้กระทั่งบ้านที่จะนอนยังไม่มีตอนแรกไม่ได้คิด ตอนแรกไม่ได้มีความคิดว่ายิ้มละ500 บาทแต่พอไปแจกบางคนตกใจคิดว่าจะไปหลอก เลยให้ยืมเพื่อแลกเงินเลยเป็นที่มาของการยืนแจกตัง500ผมเองไม่ใช่คนรวยยังคงหาเช้ากินค่ำอยากให้ท่านเข้าใจผมนั้นไม่สามารถแจกแบบนี้ได้ตลอดไป หากผมมีสัก10 ล้านผมยังมั่นใจท่านจะได้เห็นคลิปของผมเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้มีขนาดนั้น ผมก็คนธรรมดารากหญ้า ไม่ได้รวยถึงกับขนาดที่แจกได้ทุกวันจริงๆแล้วผมสละทองขายแล้วแจกคนพเนจร จนมีลูกศิษย์กลุ่มเล็กๆที่เป็นคนไทยและคนจีนที่พอมีพอกินแล้วอยากให้ทาน เขาจึงนำเงินเขามาให้ผมได้รับหน้าที่แจกคนพเนจร มันจึงมีคลิปและรอยยิ้มเกิดขึ้นผมจึงอยากบอกทุกคนนะครับว่า มันไม่ใช่ผมคนเดียวที่เกิดเรื่องราวประทับใจนี้เพราะยังมีพี่น้องเพื่อนพ้อง ผู้ใจบุญอีกนั่นก็คือคนที่เอาเงินมาร่วมแจกความดีความชอบผมไม่ขอรับคนเดียวเนื่องจากเงินที่ผมสละนั้น มันคือและสิ่งสำคัญที่ผมออกมาช่วยคนพเนจรผู้ยากไร้มันมีอีกนัยยะหนึ่งที่อยู่ในใจ นั่นคือ ผมอยากสร้างทานบารมีและ ต้องการเผยแพร่ให้เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์นั้น ได้เห็นและได้ทำเพราะผมต้องการจะสอนให้เห็นถึง ความเมตตาที่ค้ำจุนโลกต้องการสื่อให้เห็นว่า เราทุกคนคือคนเหมือนกันไม่อยากให้แบ่งชนชั้นวรรณะ อย่างน้อยสังคมของเราจะน่าอยู่และหากพวกเราช่วยกันทำไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าประเทศไทยบ้านเกิดของพวกเราทุกคนจะน่าอยู่มากๆ วันนี้เมื่อพวกท่านทั้งหลายชอบในการกระทำของผม ท่านจงลุกขึ้นแล้วออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมโลกกันเยอะๆๆนะครับ ผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกเพราะประเทศของเรานั่นใหญ่เกินกว่า ที่ผมคนตัวเล็กๆจะทำได้คนเดียว ทอง2 บาทคือเงิน 50,000 และเงินที่ผมหยอดกระปุกไว้อีก 30,000 คือค่าครูที่ทุกคน มาลงนะสักยันต์เป็นเวลา 4 ปีที่ผมเก็บเงินค่าครูนี้หยอดกระปุกไว้รวมแล้วเงินผมประมาณ 80,000 บาทเท่านั้นที่เหลือคือเงินของพี่น้องเพื่อนพ้องและศิษย์ เงินยังเหลืออีกประมาณ 20,000 กว่าบาทเงินนี้ก็คือเงินที่พวกพ้องพี่น้องเพื่อนฝูง มาฝากให้ผมเป็นช่วยแจกให้ เงินก้อนนี้หมดลงอาจจะเห็นคลิปรอยยิ้ม500ของผมน้อยลงนะครับ แต่หัวใจในการแบ่งปันของผมยังคงเดิม เพราะผมก็จะทำเท่าที่ผมทำได้สิ่งที่ผมทำแค่อยากช่วยพี่น้องคนไทย ช่วยเหลือสังคมไม่มากก็น้อย หากท่านชื่นชอบในการกระทำครั้งนี้ ช่วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วยกันทำสังคมเราจะได้มีสิ่งดีๆ ได้มีรอยยิ้ม มันจะน่าอยู่เพราะพวกเราคนไทยเลือดเดียวกัน ขอบคุณนะครับที่รักและเมตตาชื่นชอบผม นักบุญ เลือดเย็น ไหนยิ้มสิเอาไป500งงดำโสลด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลและภาพ ไทยบ้าน